สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนเรื่อง matrix ค่ะ อันนี้เป็น determinant ของ matrix ขนาด3คูณ3นะคะ ส่วนตัวนะคะคิดว่าวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการเติม 2 หลักเข้าไปค่ะ อันนี้ก็จะได้เท่ากับ 2 0 ลบ1 1 1 1 ค่ะ เมื่อได้ตามนี้นะคะ เราก็เอาไปคูณกันได้เลยค่ะ อันนี้คูณลงนะคะ ส่วนอันนี้คูณขึ้น คูณลงคูณตามเดิมได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดคูณขึ้นอย่าลืมใส่ลบนะคะนี่ค่ะ2คูณ1คูณ4ได้เท่ากับ 8 1คูณ5คูณลบ1ได้เท่ากับลบ5 3คูณ0ได้เท่ากับบวก0และเมื่อคูณขึ้นค่ะลบ1คูณ1คูณ3ได้เท่ากับบวก3 1คูณ5คูณ2ได้เท่ากับลบ10 4คูณ0คูณ1ได้เท่ากับบวก0ค่ะ8ลบ5เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ0 3บวก3เท่ากับ6 6ลบ10จะได้เท่ากับลบ4นั่นเองค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็จบไปแล้วสำหรับ matrix ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ